จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราจะไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น เรื่องราวของการขยายประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องที่ แม่ไม่รู้จะว่ายังไงครับ <laughs> คือ ท่านจำหมอชาญชัยได้ไหมฮะหมอชาญชัยที่เป็นผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นที่ถูกสั่งย้ายไป2รอบเนี่ยฮะแล้วก็กลับมาเป็นผอ.เหมือนเดิมล่าสุดนี้ถูกสั่งย้ายไป ทำงานอยู่ที่กระทรวงครับจนกระทั่งมีการฟ้องปลัดกระทรวงครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มีคำสั่งย้ายกลับคืนมาให้มาเป็นผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นเหมือนเดิมครับเพิ่งมีการต้อนรับกันมีการไหว้ศาลพระภูมิมีการทำบุญกันครับ ตกบ่ายมาปรากฏว่าอ้าวโดนมีคำสั่งออกมาล่าสุดอีกครับย้ายอีกครับ ให้ไปอยู่101ครับโอ้ย my god ครับ เหลือเชื่อเลยนะครับเพิ่งย้ายกลับมาแล้วก็มีคำสั่งย้ายตามมาตอนบ่ายครับ ทำงานยังไม่ถึงวันเลยครับผมมีคำสั่งย้ายอีกแล้วให้ไปอยู่ขอนแก่นครับให้ไปอยู่101ครับ มันเหลือเชื่อจริงนะฮะอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะก็เลยทำให้ทางด้านภาคประชาชนนี่เขาบอกว่าวันนี้ครับจะเข้ากระทรวงครับเพื่อที่จะไป ร้องขอความเป็นธรรมครับในกรณีของการสั่งย้ายทำไมสั่งเหมือนสั่งขี้มูกเลยนะครับ <laughs> สั่งย้ายรอบที่1ก็กลับมารอบที่2ก็กลับมารอบที่3ก็กลับมาแต่ว่ารอบที่3นี้กลับมาได้ไม่ถึงวันครับมีคำสั่งย้ายรอบที่4ครับ ให้ไปอยู่ที่101ครับ ผมเช็คดูแล้วปรากฏว่ามีการนำเสนอข่าวนี้คือจาก Manager Online เจ้าเก่าขาประจำครับนำเสนอเรื่องนี้ครับ โดยทางด้าน Manager Online นะครับใช้คำว่านะครับไม่จบง่ายครับกรณีของคำสั่งโยกย้ายตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับล่าสุดที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนเก่านี้พอเกษียณปั๊บนะครับมีคำสั่งย้ายออกมา ให้มาอยู่ขอนแก่นแต่ว่าถัดมานิดเดียวครับปลัดกระทรวงคนใหม่เซ็นคำสั่งครับตอนบ่ายครับให้ย้ายไปอยู่ที่101ครับเมินตึ๊บเลยครับนะครับ ล่าสุดนี้ครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับเซ็นคำสั่งออกมาเมื่อบ่ายวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมาโดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นที่เพิ่งเดินทาง เข้ามาทำงานแล้วก็ต้อนรับกันได้ไม่ถึงครึ่งวันครับต้องเจอคำสั่งแบบสายฟ้าแลบครับให้ไปนั่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล101ครับทำเอาเจ้าตัวแล้วก็บุคลากรทางด้านการแพทย์ของโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับงงเป็นไก่ตาแตกครับเพราะว่าช่วงสายของวันเดียวกันเพิ่งจัดพิธีต้อนรับและก็ทำบุญเลี้ยงพระนะครับที่บ้านพักของนายแพทย์ชาญชัยครับ ตกบ่ายมามีคำสั่งย้ายไปอยู่101ครับห้วยนะครับแล้ววันนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ที่อุบลแล้วหรือว่าไปอยู่ที่ยโสหรือแบบนี้ครับ โอ้ยเมื่อยแท่นได้พี่น้องเอ ทางด้านมินิโจออนไลน์ก็เลย สอบหาข้อมูลว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับได้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ <coughs> คำว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ประสงค์จะออกข่าวแต่ว่าไม่ประสงค์ที่จะบอกชื่อครับนี่แหล่งข่าวแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับ ในกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าคำสั่งโยกย้ายดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นการย้ายตามวงรอบของข้าราชการระดับสูงครับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ก็จริงแต่กรณีของนายแพทย์ชาญชัยนั้นถือว่าไม่ปกติครับเพราะว่าเพิ่งได้รับคำสั่งเป็นกลับให้กลับมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นเจ้าตัวยังไม่ ทันนั่งทำงานเลยครับ ถูกคำสั่งย้ายซ้ำครับให้ไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับเหมือนเป็นการลงโทษหรือว่าการแกล้งกันมากกว่าครับเพราะว่าโรงพยาบาลขอนแก่นกับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดมีขนาดต่างกันนะครับ มีขนาดต่างกัน โดยแหล่งข่าวดังกล่าวอ้างว่าอย่างนี้นะครับว่าคงต้องหาคำตอบกันเองว่าทำไมนะครับคุณหมอชาญชัย ซึ่งถูกย้ายไปโรงพยาบาลที่มีขนาดเล็กกว่านี่ ทำไมจึงมีคำสั่งดังกล่าวนี้ออกมานะครับและก็ห่างกันเพียงแค่แป๊บเดียวครับ คนในกระทรวงก็สงสัยว่าหากจะย้ายหมอชาญชัยไปร้อยเอ็ดจริงทำไมไม่ออกหนังสือเป็นคำสั่งมาตั้งแต่แรกครับอันนี้คือคำสั่งออกมากลับมาขอนแก่นถัดมาอีกไม่กี่ชั่วโมงครับให้ไปอยู่ร้อยเอ็ดครับมันชอบกลนะคุณนพร แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไปตามข่าวหรือว่ามีการล็อบบี้ให้หมอชาญชัยนี่ถอนฟ้องท่าน อดีตปลัดกระทรวง สาธารณสุขหรือเปล่าครับ เป็นการกลั่นแกล้งเป็นการบีบให้หมอชาญชัยถอนฟ้องไหมนี่แหล่งข่าว ที่ประสงค์จะบอกข่าวแต่ว่าไม่ประสงค์จะบอกชื่อ แจ้งข้อมูลมาครับ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าจากคำสั่งโยกย้ายนายแพทย์ชาญชัยที่ผิดปกติดังกล่าวครับวันนี้ครับ 12 ตุลาคมนะครับเวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 10 นาฬิกาครับ ที่อาคารสำนักงานของปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับจะมีตัวแทนภาคประชาชนและก็เครือข่ายผู้ป่วยในจังหวัดขอนแก่นจะเดินทางไปพบนายแพทย์เกียรติภูมิ วงรจิตนะฮะ นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงเพื่อทักท้วงถึงความไม่เป็นธรรมในการโยกย้ายนายแพทย์ชาญชัยครั้งนี้ครับและก็ต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้แก่หมอชาญชัยที่ถูกกระทำและก็ถูกกลั่นแกล้งมาตลอดครับ นะฮะเขาเรียกว่า save หมอชาญชัยครับนี่ฮะ save หมอชาญชัย โดยทางด้านตัวแทนภาคประชาชนรายหนึ่งมองว่าคำสั่งที่ออกมาดังกล่าวไม่ต่างไปจากการดูถูกคนขอนแก่นเพราะว่านายแพทย์ชาญชัยเป็นคนที่ชาวขอนแก่นคาดหวังไว้สูงว่าจะมาช่วยพัฒนาระบบสาธารณสุขของเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในภูมิภาคอีสานมีคนไข้มารับบริการทั้งภาคครับให้มีความก้าวหน้าสามารถเป็นต้นแบบของระบบสาธารณสุขให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดอื่นๆได้ในอนาคตครับและก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณหมอเองก็บริหารโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นมีผลงานมากมายจนสามารถที่จะพิสูจน์ได้ครับการย้ายไปโรงพยาบาลที่มีขนาดเล็กกว่าจึงถือว่าเป็นการจงใจลดชั้นข้าราชการที่มีความตั้งใจในการทำงานแถมยังเอาคนที่เป็นผอ.โรงพยาบาลขนาดเล็ก เล็กกว่า เพียงแค่ปีเดียวครับขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลศูนย์ครับขึ้นมาเป็นผอ.โรงพยาบาลศูนย์ครับซึ่งผิดหลักของการบริหารงานไม่เคยเห็นมีคำสั่งออกคำสั่งการย้ายข้าราชการที่อัปยศเช่นนี้มาก่อนนี่ตัวแทนภาคประชาชนกล่าวเช่นนี้ครับ ส่วนท่านผู้ฟังจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็โปรดใช้ดุลยพินิจนะฮะรับฟังครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าในวันที่ 11 ตุลาคมครับได้มีการส่งต่อสารจากประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นไปตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเพื่อนัดหมายการรวมตัวโดยสารมีข้อความระบุว่านะครับบุคลากรและก็เจ้าที่ของโรงพยาบาลขอนแก่นท่านใดที่เห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับผอ.ชาญชัยและก็โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและอยุติธรรมนะครับและก็มองเห็นคุณงามความดีคุณประโยชน์ที่ท่านได้ทำได้สร้างไว้ให้แก่โรงพยาบาลขอนแก่นจนมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอำนวยซึ่งความสุขความสะดวกในการทำงานให้แก่เรารวมถึงสวัสดิการของเจ้าที่นะครับ หากทางด้านโรงพยาบาลบริหารงานไม่ได้ดีแบบนี้นะครับพวกเราก็คงจะไม่ได้รับสวัสดิการที่ดีแบบนี้เช่นกันอีกทั้งงบบริจาคต่างๆที่มีการเข้ามามอบให้แก่โรงพยาบาลขอนแก่นอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกแผนกได้รับเครื่องมืออุปกรณ์ครุภัณฑ์ทันสมัยมาใช้งานนั่นก็เป็นเพราะว่าความเชื่อมั่นต่อการบริหารงานของเรานะครับผู้บริจาคที่มาช่วยโรงพยาบาลขอนแก่นครับดังนั้นวันนี้ครับ 12 ตุลาคมจะเป็นวันรวมพลังแสดงจุดยืนนะครับ บนเวทีเป็นครั้งสุดท้ายครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราไม่เห็นด้วยต่อคำสั่งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมและก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่หน้าโรงพยาบาลขอนแก่นในเวลา 12:15 น.นะครับ เวลา 12:15 น.เพราะว่าเป็นเวลาพักเที่ยงให้มารวมตัวกันที่หน้าโรงพยาบาลขอนแก่นเพื่อแสดงจุดยืนอีกครั้งหนึ่งว่า พวกเราไม่เห็นด้วยต่อคำสั่งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมครับ นี่ฮะเป็นเรื่องที่ ผมก็พูดตามตรงนะครับมึนตึ๊บเหมือนกันนะฮะ คำสั่งนี้ โยกย้าย <laughs> เพิ่งเลี้ยงรับกันแล้วก็ที่บ้านพักแล้วก็ห้องยังไม่ได้เข้าไปทำงานนะครับเพียงแค่ และก็นี่เป็นแค่เผื่อโยกย้ายอีกครับถือว่าเป็นครั้งที่4นะครับ คนคนเดียวนะครับ ปมอะไรทำให้คน โดนโยกย้ายได้ขนาดนี้ครับเขาบอกว่าเป็นการบีบเพื่อให้ถอนฟ้องอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็ดูกันต่อไปว่าเหตุการณ์นี้จะลงเอยอย่างไรนะครับจะลงเอยอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อหน้าฝนนะครับก็ย้ำเลยครับอยากจะเตือนทุกท่านได้มีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเปลี่ยนยางรถยนต์ครับเอายางที่มีความสามารถในการเกาะยึดเกาะถนนดีและก็มีความสามารถในการรีดน้ำได้เป็นอย่างดีครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยครับรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยครับนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเปลี่ยนโช้คอัพเติมสารไนโตรเจนผมเองก็ นี่วันที่ผ่านมานี่ก็ไปเติมสารไนโตรเจนนะครับไปตรวจเช็คเพราะว่าจะต้องเดินทางไกลครับแล้วก็มีร้านกาแฟ K2 Coffee นะครับกาแฟอร่อยมากครับ ผมไปทานมาแล้วครับแล้วก็เป็นเมล็ดกาแฟของทางด้านถาวรที่มีการนำมาคัดเลือกมาอย่างดีจากเรียกว่าหลายภูมิภาคครับเรียกว่าชิม คัดเลือกมาว่ารสชาติอร่อยมากครับไปเลยนะฮะอยู่ด้านข้างของถาวรยางยนต์นะครับ K2 Coffee ครับอร่อยจริงๆครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเปลี่ยนยางครั้งใดเปลี่ยนล้อแม็กไปที่นี่นะฮะสบายใจกว่าดูแลมากกว่าต้องเป็นถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ ทีนี้ถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะสั่งซื้อปริมาณมากก็ 0903701013 นะครับกับทีมงาน Clean Radio ครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับของแท้จากตราดนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดครับแต่ขอให้เป็นสมทวินอังกี้ตราต้นโพ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้มือคนใช้ Easy ครับสามารถเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินดีเซลเลือกเติมได้ครับตั้งแต่เราจำหน่ายมาไม่มีคำต่อว่าต่อขานแต่ประการใดเลยครับว่าใช้แล้วไม่ดีจริงครับมีแต่คนบอกว่าเยี่ยมจริงๆกับ Easy นะครับเลือกซื้อได้นะครับเลือกเติมได้กับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปนะครับไทยพลัสถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองนะครับอุบลสวิตถนนคลังอาวุธห้าง CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือก่อนถึงแมคโครฝั่งวารินก็ร้านรุนทวี5แยกวารินและก็ร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอทุกท่านมีความสุขและก็มีความสดชื่นในวันแรกของการทำงานและก็ของการค้าขายด้วยนะครับเช้าวันนี้นะผมคงต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ช่วงบ่ายเจอกันกับผมนพพรและคุณชลทิศครับสวัสดีครับ